โอเคครับตัดมาที่คุณนักสืบครับวันอังคารนะครับผมสามทุ่มมาสิบสองนาทียังไงโอเคครับคุณนักสืบเรามาอะไรนี่นี่ไงยังไงต่อเรล็กมันวะ ก็ดัน่ะเออก็เปิดเข้ามาดีดออสวัสดีครับสวัสดีครับท่านมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับนะผมเป็นนักสืบ <ผม S 1> ชื่อเชอบ,บีผมมาบบมีคำถาม<อ>จะถามคุณหน่อยครับลูกผมตายแล้วคุณเชบ,บี้ผมไม่มีอะไรจะพูดอีกเออ I also lost someone I loved. Not then you that you will understand that I don't wish to talk about it. The killer has kidnapped another victim. A 10 boy. Like your son recently, four days before we find his body on a deserted stretch of wasteland. No one did anything to save my son. Now. เด็กโรดไปเถอะครับโอ้ดูซิล inhalers ฉมดแล้วนะอ่างน้อยันก็จะไม่ไป้งมือเปล่าหรอกขออุดหนุนหน่อยนี่เฮ้ยทำไมมีรอยขนมล่นอยู่นี่ อะไรของมันวะหยิบไงวะหยิบไงเนี่ยวัต u ั k อะไรของมันทำไมกดไม่ได้อะเนี่ยเอา้าเนี่ยยังไงต่อเนี่ยกดกดขึ้นบนแล้ว Uh, Good evening, sir. sir. But Are you looking for something in particular? <customsheld> <Chad> yeah Give me what you Ow, it's here. Don't fucking try anything. Hey. Yeah, yeah. Open yeah. the register, you dumb fuck. Hey, Put the money on my. Yeah. Shit, are you deaf or what? Huh? Are you going to open that fucking register or not? Wait, sir. have the right to steal money that, that money you from me. I have worked very hard to earn it. You cannot have it. What did you say? You're out of your fucking mind, man. You don't get it, do you? I'm gonna put a fucking bullet right between your eyes if you don't do what I say now! You shall not be robbing my register, sir. That money is mine. I ask you now to leave before it is too late. Christ, goddamn idiot! Open the register! Don't make me fucking kill you! No, sir. พ่อทุกสถาบันยังไงวะกูมีปัญหากับไอ้นี่จัง Dạ, hành lặng cặp ma nó mừng Dạ, hành cặp ma Fuck Drop it wang luôn Now wang luôn Don't move Dạ, khai Hands up Rút mưa khinh Put your fucking hands up or I'll shoot Are you deaf? Hả? Just put your hands up I'm warning you, I'll shoot Tôi gái lên nó quay, mình đang cũng dính nó quay Ờ, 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 ờ Dần So What are you gonna do? I'm gonna walk in the store any minute and sound the alarm. Come yeah, on, I haven't got a chance. I need a of this. The first guy to walk in here gets a right in the face. Fuck it, man, you're making me nervous. Get him in the there's no way. i not what I'll do. i not know what I'll do. I'm not sure what I'll do. Yeah, don't panic, let's just stay calm. Nobody here wants to We're all just we gonna be cool, okay and everything will be yeah. Yeah. I'm cool, man. hi gonna right. Look, it's not what. If you don't raise your fucking hands right now, you're dead! I'm not joking, man, I'll blow your fucking brains <players> out! Ow! โอ้ยิงกุ Jamie, ้ไม่อ้าวไอ้เหี้ยยิงกู้งทำไมยังไงยังไงยังไง d o ดบู o เซอร์ I'll call for an ambulance ผมเรียกรถพยาบาลแล้วอย่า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 หยาบ just g r a z e my shoulder เฮ้กระสุนแค่เฉียวไหลผมไปไม่เป็นไร Thank you

อาจจะเป็นข้อความที่คนที่ขโมยรูปผมไปต้องการสื่อสารถึง,งนี่ปัญหากับนี่จังเลยยังไงว่าอนาล็อกเป็นอะไรเนี่ยมีปัญหาแล้วมีปัญหาแล้วมีปัญหาแล้วจอยผมมีปัญหาแล้วทั้งนี้ เนีย่ยนี่เอากดขึ้นมาเนี่ย,ยเดี๋ยวแป๊บน,นึงนะครับฟักเนี่ยยังไงเหมือนมันกดไปไม่สุดนะเดี๋ยวกาซูนะสักครู่นะครับ นี่ครับรับ่องนี่ไปมครับผมมันอาจจะช่วยลูกผมไม่ได้แล้วแต่มันอาจจะช่วยคนอื่นได้นะครับผมนะครับเป็นเบาะแสนะครับผมคุณเชบี้ครับ มีหลายอย่างไม่ถูกต้องที่นี่นะครับผมแต่บอกว่าคุณคุณจะเป็นคุณจัดการมันได้นะครับผมบ้าบอที่สุดเลยเมื่อกี้จอยนาหลอกวันพุธนะครับผม ตีสองนะผมสี่สี่นาทีนี่คือใครนี่คือคนที่ไปลงพักกับอีธานเมื่อกี้หรือเปล่าโอยอืมโอ้คุณพระชุดนอนสายเดียวอีกแล้ว ใส่นาฬิกาก่อนดูนาฬิกาก่อนเดี๋ยวอะไรโอ้ตีสองกว่าแล้วนะกินอิ่มแล้วก็นอนหลับไปหน้าทีวีใช่ไหมเหมือนกับคนแถวนี้เลยยังไงทีวีสถานีปิดอลปิดรีโมทก่อนโอเคยังไงต่อลุกขึ้นโอ้คุณพระ ไงต่อไปนั่งก่อนอืมบิ้เกียดบิ้เกียดคุณพระโอเคลุกขึ้นไปไปปิดทวีแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ปิดทวียังวะ โอเคทีวี okay, ปิดแล้วไปทำอย่างอื่นต่อ what the fuck เออนี่เลยด,ดูดิ <c oughs> ยังไง <c oughs> เอาแล้ว เมื่อตะกี้มุมกล้องแบบนั้นเหมือนแบบมีใครแอบมองอยู่นะจ๊ะยังไงนี่มันห้องหรือมันอะไรยังไงเนี่ยลงมาใหม่ดิออสำรวจก่อนนะครับเราต้องเกมแบบแนวนี้ต้องเน้นสำรวจฮะเฮ้ยอะไรเฮ้ยอินกาแฟป่านี้เนี่ยนะ กินอะไรป่านี้วะดูนี่มีอะไรบ้างอู้นี่นมไม่ต้องกินหรอกจ้ะป่านี้แล้วเขากินนมมันก่อนนอนอยังไง เ k มุมกล้องแบบนี้อย่านะไปไปดูฝั่งนู้นหน่อยนะครับเนี่ยฝั่งนี้แหละมีอะไรบ้างเอ้ยนี่ไงนอนจีอะไรเนี่ยรูปเตียงเอ้ยที่หัวเตียงมีรูป ใครอยู่ด้วยเนี่ยนอนดิอืมอะไรวัตฟ u ักจะนอนแล้วใครมากดกริง่งยังไงต้องไปใช่ไหมเนี่ย นี่เหรอประตูห้องตรงนี้เหรอมันใช่เหรอเปิดดิเอาไม่ใช่นน่องน้ำยังไงอะไรเนี่ยกินยาก่อนเนาะกินยาอะไรหรอเอกี่ยว นี่เข้าหองน้ำก่อนคุณพระไม่นะอย่าติดเลดเดี๋ยวโดนแดงเออเออเออมุมกล้องเซ็นเซอร์อะไรก็ว่าไปไม่เอาชงฉางนะจ๊ะ nước tắm shower, that'll create the magic of sleep. Nè, ẩm nước tắm trước, nó sẽ làm cho bạn ngủ thật ngon. Rửa mặt trước. Này, phòng tắm nước ở Kunpra Maina Oh, okay. Bye. Goddamn insomnia. I'm totally exhausted, but I just can't sleep. Bye. But hey, here. ไอ้ฮใครใครขึ้นห้องเมื่อกี้เอาแล้วอ่ะอุ่เย็นรอยเปิดไว้เอาแล้วเชียยังไงยังไงโทรศัพท์ก่อนไหมโทรศัพท์ก่อนไหมหหไปดูดิ ปิดดิไอ้เชี่ยนั่นไงนั่นไงแมงเอาแล้วอ่ะเชี่ยไฟดับนั่นไงใครเอาแล้วสวยแล้วมีคนมีบาคนอยู่นี่มีใครอยู่ในห้องฉันมีนองค์คุณะนั่นไงโทรศัพท์ It's the out. only way นั่นไงเข้า

นั่นไงเอ้าเชีย่ยประตูยังไงยังไงคิกทำอีเวนต์หรือเปล่าเอ้าเชียเเช่ยบสวยแล้วไอ้เหี้ยยังไงสู้สู้มันสู้มันสู้มันนั่นแหละลูกถูกต้องเอเ้ยอยังไงมาเลยนั่นไงเออบันไดเด็กเข้าไปเอาจับตีนิก เอ็กโลลัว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 ไม่ยอมหรอกโอ้โอ้นี่ไงถีบมไข่เป็นไงล่ะเต็มเป้าไปเลยเอาเชี่ยยังไงเอ้ยเอ้ยลบโอ้โอ้โอ้ไอ้เชี่ยเฮ้ยคุกขามีเว้นดูยักษ์ชิบหายเลยนี่ไงนี่ไงเต็ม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 ทิ่มคอเฮ้ยยังไงสู้มันสู้มันสู้มันเอ้ยเอ้ยเอ้ทันเอ้ยทันเออเออนั่นแหละลูกอืมเฮ้ยกี่คนเนี้ยนี่ไงเตะเข้าไป เฮ้ยเชี่ยสองคนนี่ไงฟาดเชี่ยตื่นเต้นเว้ยเฮ้ยยังไงยังไงนี่ไว้โอเอกโอนี่ไงยังไงยังไงนี่ไงกัดหูไม่ไจสันไอ้เหี้ยรู้จักเปล่าสู้มันลุกสู้มันสู้มันนี่ไงฟาดแม่งเอกเอกเอกโอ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยา เฮ้ยไม่นะโอ้นี่ไงไงนี่ไงมวยปล้ำอิสานนี่ไงเอกเอกเ,อเอชี่ยลูกอย่ายอมมันนี่ไงนี่ไงอ,อ,อุ้ยชิบหายโอ้ยอื้อหือสวยแล้วสวยแล้วยังไงยังไงลบนี่ไงทิมทิมไปอีกคนหนึ่งแถมเอกเอก ยังไงยังไงทันดิทันดิทัน,ทนไอ้เชี่ยโอ้ยยังไงต่ออยู่ยังน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าชิปหายยังไงโอ้โหเชี่ยฝันร้ายโอ้ยคุณว่าเป็นเหตุการณ์จริงนะเนี่ยเมื่อกี้บ้าบอคอแตกที่สุดเลย mang ơi อเคครับโอ้โหครับทั้งนักข่าวทั้งชาวบ้านนะครับผมมาเต็มเลยครับหน้าบ้านอะไรเนี่ยจดหมาย When the parents came home from church, all <laughs> their children were gone. They searched and called for them. They cried and begged, but it was all to no avail. The children have never been seen again. got my เด็กๆพวกเขาก็หายไปก็ไปแล้วพวกเขาหาและเรียกร้องแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเด็ชิวเล่นเด็กๆก,ก็ไม่เห็นอีกต่อไปอะยังไงเป็นอะไรเป็นปริศนาหรอหรือเป็นอะไรหือ <c oughs> อะไรเนี้ย รูปภาพเฮ้ยอะไรนะสูสีเมื่อกี้ติเก็ตอินยังไงยังไงต้องไปหาเบาะแสว่าไอ้ติ๊กเก็ตนี้มันเกี่ยวกับอะไรโอเคไอ้นี่มันหลังบ้านนี่ว่ายังไงอ๋อเลียงนักข่าวนะครับเลียงนักข่าวและพวก ื่อนบ้านชอบเจือกนะฮะนี่ครับออกไปไปฮะเขาจริงต่างประเทศนะครับเป็นบ้านเป็นทาวเฮาส์หรือเป็นทาวโฮมแบบนี้เขาจะรั้วเขาจะไม่ค่อยอะไรมากนะเพราะว่าอย่างว่าบว่าบ้านเมืองเขาความปลอดภัยก็ค่อนข้างที่จะ ดีกว่าบ้านเรานิดนึงอ่ะเออโอเคฮะหนีเพื่อนบ้านมาแล้วฮะต่อไปก็ไปหาเบาะแสกันอาร์สองฮะฮ่าฮ่าโอเคที่โบดเหรอ เอไม่ใช่นี่ที่นี่ไหนเนี่ยตามรูปเอาเอาอาเอยังไงยังไงยังไงโอเคอีธานอย่าแบล็คเอาทอีกนะไม่เอานะไม่เอานะอีธานอย่าแบล็เอาอีกนะ Maybe I could come back later, when there's less of a crowd. I'm just not gonna make it. I'm tightening up. I, I can't go on. Oh. Locker. No time to waste. I need to find out what's in that locker. I... locker I can't make it.

Nên ngay lúc buồn xì đen Hơi Hey, Pa, Pa you này. Hey, Jason. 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 Hey, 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 bên chặt. Phạt bách ở. ngay, hey, nên ngay, nên ngay. Chuẩn ngày một. Nên ngay. Nào, hey, phải nãy mất kia. โอ้าอ,อยังไงนั่นไงนั่นไงนั่นไงเฮ้ยออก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 ชนไปขวางแม่งขวางชนแม่ไงห,หมดเอออย่าขวางเว้ยชน,ชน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 ไม่ไงห,หมดล้มไปเป็นโดมิโนโเลยเฮ้ยอย่าขวางอย่าขวางกูจะตามลูกไป

วาร์ปมาตรงนี้ได้ยังไงเอ่ออีทลักเก็ตล็อกเกอร์ไปเข้าไปหึ่อ l i 18 Box number t บแปดศูนย์สามนะครับผมโอเค